ลูกค้าถามว่าพี่ครับ ดอกหญ้าปิดแล้วพี่ว่าจะมีร้านไหนมาเปิดไหมครับ เราบอกเลยน้องนี่พูดตั้งนานแล้วนะแต่ตอนที่ดอกหญ้าปิดใหม่ๆร้านหนังสือจะไม่มีการเปิดใหม่จะมีแต่ปิดลงอ่านเยอะค่ะอ่านแอบอ่านในห้องนอนข้างใต้เพราะว่าที่บ้านไม่ได้สนับสนุนให้อ่านคือคุณแม่ก็เห็นเราเรียนแต่เขาก็ไม่ไม่ด่าว่าไม่อะไรมีอยู่ครั้งนึงบอกเดี๋ยวจะไปลาออกจากโรงเรียนละให้มาอ่านแต่หนังสืออย่างเดียวก็ต้องซุกอ่านในห้องดับไฟอ่านชอบอ่านนิยายค่ะแล้วไปเช่าไปเช่ามาการเช่าสมัยก่อนเนี่ยมันราคาแค่มัดจำยี่สิบห้าบาทซึ่งเราไม่มีตังค์หรอกค่ะที่จะเยอะแยะจะเช่าสองเล่มก็ไม่ได้เพราะเราจะมีตังค์อยู่แค่ยี่สิบห้าบาทเดินไปเช่าแล้วก็เดินกลับมาพอกลับมาเสร็จแล้วก็ไปใหม่ก็ก็จะทำอย่างนี้วันหนึ่งบางทีก็อ่านได้เล่มสองเล่มแล้วจุดประสงค์ใหญ่การที่เดินไปร้านเช่าก็คือบ้านพี่กับแฟนน่ะอยู่ซอยเดียวกันแล้วชอบหนังสือกันทั้งคู่บ้านพี่อยู่ต้นบ้านเขาอยู่ท้ายซอยเขาเดินออกมาก็จะมาเจอพี่พี่ก็จะไปเช่าหนังสือเขาก็จะไปเช่าร้านเดียวกันเราก็จะเจอกันตั้งแต่เล็กๆเช่าหนังสือร้านนี้ด้วยกันก็เจอกันก็คุยกันเพราะคนชอบหนังสืออ่ะคือมันคุยได้เยอะแยะได้เลยถึงจะเป็นเด็กเพราะตอนนั้นยังเพิ่งจะสิบกว่าขวบเองค่ะแล้วก็เดินมันทั้งวันนะเพราะว่ามีตังค์อยู่ยี่สิบห้าบาทและแรงบันดาลใจคือเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์เรามองแล้วว่าโอ้โหมีความสุขนะการทำร้านหนังสือเนี่ยดูสิน่าทำมากเลยแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดูว่าดูดูมีความสุขอ่ะเราก็เลยคิดว่าโตมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเปิดร้านหนังสือนะอยากเปิดร้านหนังสือแล้วพอผ่านไปแฟนพี่เขาก็เปิดร้านเช่าเป็นร้านแรกในหน้ารามนะคะร้านเช่านี้อยู่ตรงข้ามมหาลัยไปขอเช่าเขาค่าเช่า เจ็ดพันห้าร้อย เฉพาะข้างล่างนะคะเมื่อสมัยพี่อายุยี่สิบกว่าปียี่สิบสามปีเพราะตอนนั้นเพิ่งจะมีลูกคนแรกยี่สิบสามปี เจ็ดพันห้าร้อย แล้วพออยู่ไปไปลูกค้าเยอะมากแล้วก็พอถึงปีน้ำท่วมปีสองหกทำไงล่ะจอดค่ะเพราะว่าต้องกลับมาเลียแผลที่บ้านเพราะค่าเช่า เจ็ดพันห้าร้อย นี่อยู่ไม่ไหวเพราะว่าน้ำท่วมท่วมเยอะเลยในรามเนี่ยครึ่งอกเลยต้องใช้เรือก็กลับมาแล้วก็กลับแต่ตอนนั้นเราเปิดเป็นเจ้าแรกนะคะ พออยู่ไปหลังจากที่น้ำท่วมเสร็จอ่ะก็มาเปิดใหม่ เปิดใหม่นี่ก็เดินหาทำเลในซอย แต่ตอนมาเปิดใหม่เนี่ยมีคนเปิดแล้ว อยู่ซอยถัดไป แล้วทีนี้พี่จะทำไงล่ะ ลูกค้าเรา เราก็จะต้องเดิน เพราะพี่จะเป็นคนจำลูกค้าแม่น ก็จะเดินในหน้าราม มาเปิดแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เขาบอกล้ออยู่ซอยไหนล่ะ ลูกค้าก็น่ารักอ่ะ ก็มีลูกค้าเข้ามา ดีใจมากเลยที่ลูกค้าเข้ามา แล้วเขาก็แบบคงเห็นใจเราอะไรอย่างเงี้ยว่าเอ้ยเรามาเปิดแล้วมาอะไรเขาก็มาเช่าต่อ แล้วพอเปิดร้านหนังสือเช่าเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเออคนก็ยังเช่าอยู่ทั้งนิยายทั้งการ์ตูนสมัยก่อนจะมี L Kio Cosmo แล้วก็พวกนี้จะเป็นหนังสือที่ขายดี เพราะเด็ก เอ แบค จะต้องออกมาแถวนี้แล้วก็จะซื้ออยู่ โอ้ยคนซื้อเยอะที่ที่เราเอามาเป็นตั้งๆเลย แต่พอตอนหลังผ่านไปผ่านไป ก็เศรษฐกิจไม่ดี เพราะว่ายังไม่ถึงกับไม่ดีนะคะ เพียงแต่ว่า เอ แบค ย้ายละ ย้ายไปอยู่บางนา ก็พฤติกรรมการอ่านหนังสือก็เปลี่ยนไป ก็เหลือเป็นทีวีพูคู่สร้างคู่สมก็ซอฟต์ลงหน่อย หนังสือเล่มก็คนก็มันมีราคา แล้วคนก็ไม่ใช่นักศึกษาไม่ใช่อะไรละ ก็หยุดไป เราก็แต่เราก็ทำเรื่อยมานะคะ เพราะการ์ตูนเราก็ยังชอบอยู่ นิตยสารมันก็ยังมีเสน่ห์ของตัวเขา เพราะตอนนั้นในเน็ตในอะไรยังไม่มี เราก็ยังพอขายได้ พอเสร็จแล้ว อย่างที่รู้กัน อีบุ๊กเข้ามาเนี่ยก็สงบ
หมายถึงว่าทำให้ตลาดหนังสือสงบลง
เราก็คิดว่า เงียบค่ะ เพราะลูกค้าเข้ามาเนี่ย เพราะคนก็จะฮือฮา แต่พอไปได้สักพักหนึ่ง คนก็เริ่มว่ามันไม่มีเสน่ห์ มันอ่าน มันอ่านในเล่มได้กลิ่นหมึกได้กลิ่นกระดาษ มัน มันน่าประทับใจกว่านะคะ เขาก็กลับมาซื้อเรา มีอีบุ๊ก มีเน็ตเนี่ย เราถือว่าเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสให้เรา เพราะอย่างหนึ่งมีการสปอยหนังสือว่าเล่มนั้นเล่มนี้เป็นไง ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น ที่จะซื้อ ซึ่งเราเห็นเราก็อ่ะดีใจใจฟูขึ้นมาหน่อย เพราะการทำหนังสือเนี่ยมันต้องอาศัยความอดทน อดทนมากๆ แล้วก็ต้องมีหลายๆอย่างเหมือนกับการมีชีวิตคู่เลย คือคุณต้องอดทนเพื่อความที่จะให้อยู่รอด เพื่อจะให้อะไรอะไรมันดีขึ้น ก็ลูกค้าที่เข้ามาก็เป็นลูกค้าที่พอเห็นกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแล้วคนชอบแบบเดียวกันน่ะคุณมันมีความรู้สึกว่าโอ้โหเราเจอเพื่อนเจอพี่เจอน้องเจอคนที่คุยกันได้ภาษาเดียวกัน แล้วเรามีความสุขมากเลยถ้าถามว่าแล้วกำไรล่ะกำไรก็ต้องมี แต่ถ้าพูดถึงว่าการอย่างคนที่บอกขาดทุนกำไรใช่แต่กำไรของเราไม่ได้อยู่ที่เป็นตัวเงิน เราอยู่ที่ความรู้สึกที่มีต่อกันมากกว่า นะคะ บางทีประทับใจมากลูกค้ามาแล้วบอกว่า โอ้โหผม ไม่อยู่ผมไปเมืองนอกกลับมาพี่ยังอยู่นะผมดีใจมากเลย บางคนจูงลูกมาบอกว่าเนี่ยพ่อซื้อหนังสือร้านนี้ตั้งแต่พ่อยังเรียนหนังสืออยู่ พ่อยังไม่มีลูกเลยและเนี่ยพ่อพามาซื้อหนังสือนี้พ่อคิดถึงร้านนี้มาก นั่นแหละผู้หญิงบางคนก็แม่ก็คิดถึงนะแม่ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยวันนี้ได้ผ่านมาแม่ก็พาหนูมารู้จักร้านนี้ที่แม่เคยซื้อ เราฟังแล้วเราปลื้มใจมากเลยว่า แล้วลูกค้าก็น่ารักกับเรามากๆเลยเป็นลูกค้าที่คิดไม่ผิดที่เราเปิดร้านหนังสือ เพราะอะไรเพราะว่าการทำธุรกิจถึงจะเล็กๆนะคะแต่ มันมีคุณค่าตรงที่ว่าคุณไม่ต้องไปแข่งขันไป แข่งแย่งหรือต้องไปเล่ห์เหลี่ยมกันว่า ฉันจะต้องเอากำไรฉันจะต้อง เล่ห์เหลี่ยมกับคุณฉันจะต้องไปหลอกคนนู้นฉันจะต้องไม่มีความซื่อสัตย์มันไม่ใช่ เราไม่มีคู่แข่งที่น่ากลัวตรงนั้นแบบนั้น อาศัยความที่เราใส่ใจในหนังสือ แล้วเวลาคนแวะมาเราก็ดีใจที่เขาแวะมาหาเราใส่ใจตรงนั้นดีกว่า ตั้งแต่ตอนสมัยก่อนพี่พูดถึงดอกหญ้านะที่มาเปิดข้างๆลูกค้าถามว่าพี่ครับ ดอกหญ้าปิดแล้วพี่ว่าจะ มีร้านไหนมาเปิดไหมครับ เราบอกเลยน้องนี่พูดตั้งนานแล้วนะแต่ตอนที่ดอกหญ้าปิดใหม่ๆร้านหนังสือจะไม่มีการเปิดใหม่จะมีแต่ปิดลง นี่พูดมานานแล้วนะเพราะว่ามันมันต้องใส่ใจมันต้องโอ้โหหลายอย่างเลยนะน้องรายละเอียดมันเยอะแล้วคุณทำไมถ้าคุณนั่งเฉยๆการทำทุกอย่างถ้าคุณนั่งเฉยๆ คุณก็จะไม่ประสบผลไม่ว่าอะไรที่เราทำหนังสือเพื่อให้เรารำลึกถึงวันเก่าๆวัน วันนั้นวันนี้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราตอนเล็กๆเราชอบอ่านหนังสือแล้วผ่านมามันทำให้มองภาพย้อนไปได้แต่ละช็อตแต่ละช็อตเลยนะ ว่าเออเราเรียนจบเอาเรามีลูกลูกเราก็อ่ะเป็นเงี้ยเป็นเด็กดีเป็นอะไรเรื่อยมามันเป็นไล่ๆกันมานั่นแหละ ทำให้เราได้นึกถึงว่าถึงบอกไงคะว่าให้ย้อนไปเมื่อก่อนสามสิบปีถ้ารู้ถึงอันนี้เราก็ยังจะเปิดอยู่ แล้วปกติเราทำอะไรไม่เป็นนะการที่เราทำร้านหนังสือได้นี่ทุกคนในโลกนี้ทำได้เพียงแต่ว่าคุณใส่ใจเข้าไปตรงนั้น พี่คงทำได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเอง เพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะทำตลอดไปอายุเราเยอะแล้ว นั้นถึงบอกว่าใครสนใจที่อยากจะทำหนังสือบอกเราได้นะ แต่เคยมีคนมาเซ้งแต่เราก็เสียดายนะ
ทำใจยาก
เพราะเราเคยใช่เราเคยอยู่แล้วบางคนจะมาแต่จะไปทำอย่างอื่น เราอยากให้มันเป็นร้านหนังสืออยู่ตรงนี้ เพราะเวลาใครไปใครมาก็ยังอ๋อตรงนี้ยังมีร้านหนังสืออยู่นะ ก็คิดว่าพยายามให้นานที่สุด มันมันสายป่านมันจะต้องยาวแล้วก็กำลังใจมันจะต้องมีต่อ เพราะว่าพอเจอบางช่วงและยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีมันจริงๆแล้วจะมาเทียบว่าร้านหนังสือไม่ดีมันก็ไม่ใช่เพราะเราถามอย่างอื่นแม้กระทั่งร้านข้าว ปิดตัวกันเยอะมากเลย แต่มันก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะจะบอกว่าร้านหนังสือไม่ดีอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่ เพียงแต่ว่าคนที่จะทำอ่ะ เขาไม่ได้ใส่ใจในที่อยากจะทำมากกว่ามันต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆรักหนังสือจริงๆ